สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าสร้างคริสตจักรของพระคริสต์ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะคำของพระเจ้ามัทธิวบทที่16ข้อ18แล้วก็เอเฟซัสบทที่4ข้อ11ถึง12ก่อนนะคะ
มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 18 เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตร และบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 30 เพราะว่าเราเป็นอวัยวะของพระกายของพระองค์
คริสตจักรมีความสำคัญต่อพระเยซูคริสต์มาก ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียน นั้นหมายถึงพระเจ้าต้องการให้เราให้ความสำคัญในการสร้างชีวิตของเราขึ้นในโครงสร้างของพระเจ้า ก็คือคริสตจักร คริสตจักรไม่เพียงแต่หมายถึงอาคาร แต่หมายถึงชีวิตของผู้เชื่อด้วย พระเจ้าสนใจทั้งสองอย่าง เพราะว่ามีอิทธิพลต่อความเชื่อ แล้วก็ทำให้ความเชื่อของเราเติบโตพัฒนา การสร้างคริสตจักรมันหมายถึงการมีผู้เชื่อ มันหมายถึงมีกลุ่มคนของพระเจ้าที่จะเข้ามาแล้วก็ได้รับการเสริมสร้างผ่านของประทานที่พระเจ้าให้กับคริสตจักร เอเมน เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราอยู่ในเวลาของพระเจ้า การที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เราจำเป็นจะต้องรับการสร้าง ถ้าเราไม่ได้รับการสร้าง มันก็จะไม่มีตัวตนหรือความมั่นคงในเรื่องฝ่ายวิญญาณของเรา ถ้าเราเป็นของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องให้คริสตจักรหรือว่าของประทานที่อยู่ในคริสตจักรเอเฟซัสบทที่4ข้อ11 12 พระเจ้าบอกว่าและพระองค์ทรงประทานให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปฏิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้นะคะมีคำว่าเสริมสร้าง ในที่นี้ก็คือคำว่าสร้างคำเดียวสำหรับการสร้างพระกายของพระคริสต์มันหมายถึงพันธกรทั้ง5ที่พระเยซูต้องการให้ของประทานนี้เสริมสร้างหรือว่าเตรียมธรรมิกชนให้เป็นผู้ใหญ่ให้เติบโตให้เข้มแข็งฝ่ายวิญญาณ คริสตจักรจำเป็นจะต้องมีของประทานพันธกรทั้ง5ที่จะดูแลเสริมสร้างเตรียมโครงสร้างของคริสตจักรเตรียมชีวิตของผู้คนที่บอกว่าเป็นคริสเตียนที่บอกว่าเป็นลูกของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตของเราเป็นหลักการที่เราจำเป็นจะต้องสนใจใส่ใจ เมื่อเราเชื่อและต้องการที่จะให้ความเชื่อของเรามั่นคงเราก็ได้รับการเสริมสร้างแล้วก็จะก่อร่างสร้างตัวของเราขึ้นในโครงสร้างของพระเจ้าอย่าลืมนะคะทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เราเป็นอวัยวะของพระกาย เหมือนกับร่างกายของเรานี่แหละแขนขาจะต้องอยู่รวมตัวกันเราเป็นอวัยวะแล้วก็มีศีรษะเขาเรียกว่าร่างกายถ้าเรามีแต่อวัยวะแต่ไม่ประติดประต่อไม่มีโครงสร้างไม่มีโครงร่างนะคะ การที่เราเป็นอวัยวะก็จะไม่มันก็เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เชื่อมต่อกัน มันก็น่ากลัวนะคะหัวอยู่อีกทางหนึ่งแขนอยู่อีกทางหนึ่งก็จะไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์เพราะฉะนั้นคำว่าคริสตจักรเราต้องเข้าใจว่าจะต้องเป็นอวัยวะของพระเจ้ารับการสร้างรับการเลี้ยงดู พระเจ้าได้พูดชัดเจนว่าเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ถ้าเราต้อนรับพระเยซูและเรายอมจำนนให้ของประทานที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้เตรียมในการที่จะสร้างคริสตจักรพระองค์ไม่เพียงแต่ให้เราเชื่อพระเจ้าแล้วก็อยู่ใครอยู่มัน แต่พระองค์ต้องการที่จะให้เรารวมพลังกันเพื่อจะรับการเสริมสร้างมีคริสตจักรทั้งตัวอาคารทั้งชีวิตของเราที่เป็นอวัยวะของพระคริสต์เข้ามารวมตัวกันพระองค์สร้างคริสตจักรโดยผ่านของประทาน ถ้าจะพูดง่ายๆพระองค์สร้างคริสเตียนโดยผ่านของประทานหรือพันธกรทั้งห้าที่พระเยซูได้ทรงแต่งตั้งเอาไว้ในคริสตจักรเจิมไว้ เพื่อจะสร้างคริสตจักรของพระคริสต์ถ้าใครก็แล้วแต่ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างทั้งฝ่ายวิญญาณเราจะรับการเสริมสร้างได้ยังไง ก็เข้ามาในคริสตจักรแล้วเราก็จะได้รับการเสริมสร้างของประทานทั้งห้าจะทำงาน ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเยซูนะเสด็จไปสวรรค์แล้วแต่พระองค์ยังตั้งของประทานไว้เพื่อที่จะดูแลคริสตจักรสร้างคริสตจักรของพระคริสต์ไม่ใช่ของมนุษย์ ไม่ใช่ของศิษยาภิบาลไม่ใช่ของอาจารย์ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง แต่ของประทานเหล่านั้นทำหน้าที่เป็นผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อ ลุกขึ้นในการที่จะตอบสนองพระมหาบัญชาของพระเจ้าตอบสนองโครงการของพระเจ้านโยบายของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าเรียกเราต้องให้ความสำคัญทั้งของประทานทั้งห้าก็ต้องตื่นตัวในการที่จะตอบสนองพระเจ้าและพี่น้องที่เชื่อก็จำเป็นจะต้องให้สร้าง เพราะเป็นคำสั่งของพระเยซู พระองค์ไปแล้วแต่พระองค์ยังตั้งของประทานสานต่อเชื่อมต่อเพื่อจะสร้างคริสตจักรของพระองค์ เพื่อที่จะให้ธรรมิกชนในการที่จะรับการเสริมสร้าง เพราะฉะนั้นพันธกรทั้ง5สำคัญนะคะ ถ้าเราเป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ เราต้องให้เกียรติการเจิมเราต้องให้เกียรติตำแหน่งนี้เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นมาจากพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ตั้งขึ้นมา แต่พระเจ้าเป็นผู้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลคริสตจักร เพื่ออะไรคะ พลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ถ้าใครไม่ได้รับการสร้างแบบนี้มีสิทธิ์ตายได้ มีสิทธิ์หลงหายได้ มีสิทธิ์ไม่เติบโตแคระแกนได้ มีสิทธิ์ที่จะทำผิดทำบาปแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างโลกดังนั้นพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจำเป็นจะต้องรับการเสริมสร้างเราปลูกต้นไม้เรายังไปดูแล เราทำการเกษตรเรายังไปดูแลเพราะอะไรคะเพื่อจะมีผลผลิตชีวิตของเราเหมือนกันถ้าเรายอมจำนนให้ของประทานทั้งห้าไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลอาจารย์ไม่เพียงแต่ผู้ประกาศทำงานนำคนมากมายมาแต่ว่าคนเหล่านั้นรับเชื่อแต่ไม่เคยได้รับการเสริมสร้างอันนั้นก็อันตราย เพราะเขาจะไปไม่รอดเพราะเป็นหลักการของพระเจ้า พระเจ้าให้ของประทานที่แตกต่างแต่ก็เสริมสร้างพระกายได้อย่างดียอดเยี่ยม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสเตียนหลายคนฉลาดยอมให้ของประทานนี้สร้างเราและเราจะเติบโต เราจะมั่นคง เราจะได้รับพระพร เอเมนเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกอยู่ในเส้นทางที่มาจากพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการที่จะสร้างเราเพื่อเราจะไม่ตายในฝ่ายวิญญาณเพื่อความเชื่อของเราจะเป็นความเชื่อที่มั่นคงเข้มแข็งและเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโต อย่างไม่ธรรมดามันเป็นผลประโยชน์ต่อคนที่เติบโตเพราะว่าคนที่เติบโตพระเจ้าจะอวยพรเขาเขาจะอยู่ในเส้นทางแห่งการอัศจรรย์เขาจะอยู่ในเส้นทางแห่งสันติภาพสันติสุขเขาจะไม่กลัว ถ้าเขาเติบโตเขาจะไม่กลัว ถ้าคริสตจักรใดที่มีแต่คนใหม่แล้วก็ไม่ยอมให้สร้างโอ้ เราจะได้ยินข่าวว่าเหมือนกับเด็กๆถ้าเขาอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีผู้ใหญ่เลย ไม่มีผู้ที่จะสร้างเขา มันก็อันตรายนะคะเพราะเด็กเขาก็ไม่มีวุฒิภาวะในการที่จะดูกระทั่งตัวเอง นะคะความเชื่อของเขาก็จะอับปางแน่ๆแล้วก็เมื่อเวลาเขาเจอสถานการณ์ต่างๆความเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ด้วย เราก็คิดมุมมองของเราเหมือนลูกเรานี่แหละเหมือนเด็กๆเขาก็จะคิดมุมมองของเขาเขาจะไม่ได้คิดเหมือนที่ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นนะเรื่องฝ่ายวิญญาณเราต้องให้ความสำคัญเราจำเป็นจะต้องเชื่อฟังอยู่ภายใต้การดูแลของประทานที่พระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้งเอาไว้ เพราะของประทานทั้งห้านั้นมีความสวยงามมีความงดงามมีการเจิมมีฤทธิเดช มีพระพรอยู่ที่นั่นใครก็แล้วแต่ที่ให้เกียรติแล้วก็เชื่อและยอมจำนน เราจะรับการเสริมสร้างเราจะได้รับการตกแต่งเราจะเป็นคนที่เป็นโครงสร้างที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้า เอเมน เพราะฉะนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าแม้แต่สร้างอาคารเรายังให้ความสำคัญกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยตกแต่งสวยงามอย่างดียิ่งกว่านั้นในจิตวิญญาณของเราผู้เชื่อเป็นอวัยวะของพระกาย หรือเราเป็นคริสตจักรของพระเจ้า เราจำเป็นจะต้องถูกตกแต่งด้วยของประทาน อาคารในคริสตจักรนะคะเราก็จะต้องมีช่างเราก็ต้องมีอุปกรณ์เราก็จะต้องมีคนที่เชี่ยวชาญในการที่จะสร้างคริสตจักรเพื่อคริสตจักรจะออกมาแล้วไม่ต้องพังไม่ต้องบูดเบี้ยวๆใช่ไหม ใครเข้ามาก็มั่นใจว่ามันจะไม่หล่นทับหรือมันจะไม่พังหรือโครงสร้างจะไม่ถูกทำลาย ก็ต้องเตรียมสร้างอย่างดี มีอุปกรณ์อย่างดีมีช่างที่ทำงานอย่างดีมีความเข้าใจ มีทั้งความรู้มีความเข้าใจจนสร้างให้เป็นตึกสวยงาม นี่คือการเจิมด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ความสำคัญ เรื่องจิตวิญญาณเหมือนกันถ้าเราบอกว่าโอ้เชื่อแล้วแล้วเราก็ไม่ยอมให้สร้างเรากำลังปฏิเสธพระเยซู เพราะว่าของประทานเหล่านั้นเขาจะทำงานแทนพระเยซู ไม่ว่าจะเป็นอัครทูตผู้เผยผู้ประกาศศิษยาภิบาลอาจารย์ พระเจ้าแต่งตั้งไว้ในคริสตจักรเพื่อจะทำงานแทนพระเยซูเพราะว่าพระเยซูเองเสด็จไปสวรรค์แต่พระองค์ตั้งคริสตจักรพระองค์ให้ของประทานนี้เพื่อจะสร้างคริสตจักร ถ้าเรายอมรับของประทานทั้งห้าในคริสตจักรที่พระเจ้าเจิมไว้แต่งตั้งไว้เรากำลังยอมรับการสร้างจากพระเยซู เรากำลังยอมรับพระเยซูพระเจ้าจะสร้างเราสวยงามเอเมน พระองค์จะสร้างเราพระองค์จะเสริมสร้างเรายิ่งกว่ากษัตริย์โซโลมอนสร้างพระวิหาร เรามาอ่านดูว่าเขาให้ความสำคัญขนาดไหน ในหนึ่งพงกษัตริย์บทที่5ข้อที่1ฮีรามกษัตริย์เมืองไทระได้ส่งข้าราชการของท่านมาเฝ้าซาโลมอนเมื่อท่านได้ยินว่าเขาได้เจิมตั้งพระองค์ไว้แทนพระราชบิดาของพระองค์ เพราะฮีรามเป็นสหายของดาวิดอยู่เสมอ ข้อที่2และซาโลมอนได้ส่งพระดำรัสไปยังฮีรามว่า ข้อที่3ท่านคงทราบอยู่แล้วว่าดาวิดพระราชบิดาของเรา ไม่ทรงสามารถสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ได้เพราะสงครามล้อมรอบพระองค์อยู่จนกว่าพระยาเวห์จะปราบศัตรูอยู่ใต้ฝ่าพระบาทของพระองค์ แต่บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงให้ข้าพเจ้าได้หยุดพักรอบด้านปฏิปักษ์หรือเหตุร้ายก็ไม่มี ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงประสงค์จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของพระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพเจ้าดังที่พระยาเวห์ได้ตรัสไว้กับดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าว่าบุตรชายของเจ้าผู้ที่เราจะตั้งไว้บนบัลลังก์แทนเจ้า จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระนามของเราฉะนั้นบัดนี้ขอท่านสั่งให้ตัดไม้สนสีดาจากเลบานอนเพื่อข้าพเจ้าและเพื่อข้าราชการของข้าพเจ้าจะสมทบกับข้าราชการของท่านข้าพเจ้าจะมอบเงินค่าจ้างข้าราชการของท่านแก่ท่านตามที่ท่านตั้งไว้เพราะท่านทราบว่าท่ามกลางเรานี้ไม่มีใครรู้จักต้นไม้เหมือนชาวไซดอนต่อมาเมื่อฮีรามได้ยินพระดำรัสของซาโลมอนท่านก็ชื่นชมยินดียิ่งนักและว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ในวันนี้ผู้ประทานบุตรชายที่มีปัญญาคนหนึ่งแก่ดาวิดให้อยู่เหนือชนชาติใหญ่นี้และฮีรามก็ใช้คนไปยังซาโลมอนทูลว่าข้าพเจ้าทราบข่าวที่ท่านส่งไปยังข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำตามที่ท่านปรารถนาในเรื่องไม้สนสีดาและก็ไม้สน3ใบข้าราชการของข้าพเจ้าจะนำไม้ลงมาเลบานอนถึงทะเล และข้าพเจ้าจะผูกแพล่องมาตามทะเลถึงที่ที่ท่านจะกำหนดให้และข้าพเจ้าจะให้พวกเขาแก้แพที่นั่นขอท่านมารับเอาและขอท่านส่งเสบียงอาหารแก่วังของข้าพเจ้านี้ก็สมประสงค์ข้าพเจ้าแล้วฮีรามจึงได้ตัดส่งไม้สนสีดาแล้วก็ไม้สน3ใบให้แก่ซาโลมอนตามพระประสงค์ทุกประการ แล้วซาโลมอนได้ประทานข้าวสาลีให้เป็นอาหารแก่วังของฮีราม 2,000 ตันและน้ำมันบริสุทธิ์ 4,000 ลิตรซาโลมอนประทานอย่างนี้แก่ฮีรามทุกปี และพระยาเวห์ประทานสติปัญญาแก่ซาโลมอนดังที่ทรงสัญญาไว้และมีสันติภาพระหว่างฮีรามกับซาโลมอนและทั้งสองก็ทำสนธิสัญญากันพระราชาซาโลมอนทรงเกณฑ์คนงานโยธาจากอิสราเอลทั้งหมด คนที่ถูกเกณฑ์มีจำนวน 30,000 คน และพระองค์ทรงใช้เขาทั้งหลายไปยังเลบานอนโดยผลัดเปลี่ยนเวรกันผลัดละ 10,000 คนต่อเดือนพวกเขาจะอยู่ที่เลบานอนเดือนหนึ่งและอยู่บ้าน2 เดือนและอโนนีลัมเป็นผู้ดูแลคนงานโยธา ซาโลมอนมีคนขนของหนัก 70,000 คนและคนสกัดหินในเทือกเขา 80,000 คนว้าว เห็นไหมพระราชาฟังคำสั่งของพระราชบิดาก็คือดาวิด ให้สร้างพระนิเวศเพราะว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะให้ดาวิดชนชาติของพระเจ้าสร้างพระวิหาร แต่ ดาวิดพระเจ้าไม่อนุญาต เพราะดาวิดเป็นนักรบแต่พระเจ้ามีการทรงเรียกที่พิเศษสำหรับซาโลมอนในการที่จะสร้างพระนิเวศ เมื่อพระเจ้าอนุญาตทุกสิ่งก็เป็นตามนั้นเอเมนพระเจ้าจะจัดเตรียมทั้งเวลาที่สงบไม่ใช่อยู่ในสงครามตลอดพระองค์ก็จะมีเวลาที่จะให้เราสร้างพระวิหาร พระเจ้าจะมีเวลาที่จะสร้างจิตวิญญาณของเราให้เติบโต ให้สวยงามพระองค์ลงทุนมหาศาลมีคุณค่ามากในการสร้างเหมือนกับสร้างพระวิหารยิ่งกว่านั้นสร้างฝ่ายวิญญาณของพี่น้องธรรมิกชนและถ้าพี่น้องยอมให้ของประทานเหล่านี้สร้างชีวิตของท่านท่านจะเป็นวิหารที่สวยงามท่านจะถูกตกแต่งด้วยของมีค่า ไม้ก็ไม้อย่างดี เราเห็นไหมกษัตริย์โซโลมอนให้ความสำคัญในการสร้างพระวิหารใครก็แล้วแต่ทั้งยอมให้สร้างฝ่ายวิญญาณของเราเราจะงดงามเราจะสวยงามเราจะเติบโตเราจะมีสง่าราศีพระเจ้าจะอวยพรคนนั้น แล้วก็ทั้งอาคารสถานที่ทำไมเราสร้างพระวิหาร ทำไมเราให้ความสำคัญก็เพราะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเจ้าสนพระทัยพระเจ้าสนใจคริสตจักรนะคะคริสตจักรมีความสำคัญต่อพระเยซูคริสต์ เพราะว่าเป็นที่ที่พระเจ้าจะให้ของประทานของพระองค์ทำงานจะให้ตัวแทนของพระองค์มาทำงานสร้างนะธรรมิกชนเตรียมธรรมิกชนใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วก็ถ่อมใจเข้ามารับการสร้างเราจะเป็นคนได้รับพระพรเพราะเรากำลังเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าเรากำลังถ่อมใจต่อพระเจ้าเรายอมจำนนให้ผู้รับใช้พระเจ้าหรือให้ผู้นำนะคะในการเสริมสร้างเราเราจะได้ดีแน่นอนเราจะเติบโตแน่นอนเราจะมีสง่าราศีแน่นอนเพราะเราเป็นคนที่ถ่อมใจยอมจำนนต่อแผนงานแผนการของพระเจ้าต่อนโยบายของพระเจ้าต่อการสร้างคริสตจักรของพระคริสต์พระคริสต์เป็นคนเจิมและแต่งตั้งเขาไว้ขอให้เรายอมต่อสิทธิอำนาจและเราจะได้ดีแน่นอนเราจะได้รับพระพรแน่นอนการเจิมนั้นจะปกป้องเราเสริมสร้างเราเราจะเป็นคนที่มีคุณภาพ มั่นคงเจริญรุ่งเรือง เอเมน ถ่อมใจให้สร้าง แล้วพระเจ้าจะสร้างผ่านของประทานทั้งห้านี่แหละ พระราชาทรงบัญชาและเขาทั้งหลายได้สกัดก้อนหินใหญ่ล้ำค่าออกมาเพื่อที่จะวางรากของพระนิเวศด้วยหินที่แต่งแล้วเห็นไหม พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ให้ความสำคัญกับการสร้างพระนิเวศพระเจ้าจะดลใจกษัตริย์โซโลมอนให้ทำสิ่งนั้นและปรุงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างใครก็แล้วแต่นะคะที่เราทุ่มเทในการที่จ่ายราคาพระเจ้าเตรียมชีวิตของท่านเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการสร้างพระนิเวศไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นแรงไม่ว่าจะเป็นสติปัญญา พระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของท่านพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องที่ใส่ใจสนใจในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าทั้งอาคารสถานที่เพื่อที่จะเอาไว้ที่จะรวมตัวรวมพลังในการที่จะมีกลุ่มสามัคคีธรรมมานมัสการพระเจ้าด้วยกันเรียนพระคำด้วยกันกิจกรรมฝ่ายวิญญาณด้วยกันไม่ธรรมดา เรากำลังอยู่ในแผนการแผนงานของพระเจ้า ดังนั้นคนงานก่อสร้างและซาโลมอนคนงานก่อสร้างของฮีรามและชาวเกบาลก็ตระเตรียมไม้และหินเพื่อสร้างพระนิเวศโอ้ใช้คนมหาศาลใช้ทรัพย์สมบัติใช้ต้นไม้ใช้หินใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างพระวิหารของพระเจ้าแต่ในคริสตจักรพระเจ้าต้องการที่จะเตรียมธรรมิกชนด้วยของประทานของพระองค์คนเหล่านี้ของประทานเหล่านี้พระเจ้าเตรียมไว้เพื่อเป็นพระพรไม่ใช่มาทำลาย อย่าเข้าใจผิดเป็นพระพรที่พระเจ้าให้มาเพื่อที่จะสร้างคนของพระเจ้าเอเมนเพราะฉะนั้นเมื่อของประทานทำงาน เราจะถูกตกแต่งเมื่อเรายอมให้สร้างชีวิตของพี่น้องจะสวยงามเพราะการเจิมนั้นข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะอวยพรทุกคน อวยพรทุกท่านอวยพรไม่ว่าจะเป็นของประทานทั้งห้าขอพระเจ้าเจิมขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าใช้ของประทานนี้เป็นพระพรต่อคริสตจักร อย่างไม่ธรรมดาขอพระองค์ปกป้องเมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้ายืนขึ้นในการที่จะสนใจใส่ใจพระประสงค์ของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรในนามพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรแต่ละที่แต่ละแห่งขอพระองค์อวยพรโอ้พงของประทานทั้งห้าศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้ประกาศอัครทูตผู้เผยขอพระเจ้าทรงเจิมเหนือท่าน เจิมมากขึ้นเจิมมากขึ้น แล้วขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่จะทอมใจมารับการสร้างแล้วชีวิตของเขาจะถูกตกแต่งสวยงาม ยิ่งกว่าพระวิหารใดๆในโลกนี้ สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าอวยพรคริสตจักรอวยพรพี่น้องที่จะได้รับพระพรผ่านของประทานได้รับการเสริมสร้างแล้วก็เป็นธรรมิกชนที่โอพงสวยงามมีสง่าราศีมีการเจิมมีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งในมิติฝ่ายวิญญาณและเข้าใจในการดำเนินชีวิตและเขาก็จะมีชัยเหลือล้นโดยพระคุณโดยความรักของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะเจ้าอวยพรค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะชาโลมชาโลม